สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกวางชาแนลนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ กวางก็จะมีไม้นะคะบอนสีนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ มาฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งนะคะเหมา50 บาทนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็จะมีปลายทางด้วยนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 20 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นแรกนะคะก็จะเป็น บอนสีนะคะโบราณนะคะพี่ๆค่ะกวางก็จะมีประกอบไปด้วยสีบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นคุ้มเก้านะคะพี่ๆค่ะ คุ้มเก้านะคะ เดี๋ยวกวางโชว์คุณแม่ให้ดูในคลิปนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับพี่ๆนะคะ ท่านแรกนะคะที่สั่งบอนสีกับกวางนะคะ เป็นท่านแรกนะคะ กวางจะแถมต้นนี้นะคะ ณเมืองนนท์ต้นนี้นะคะ ให้พี่ๆไปเลยนะคะ ฟรีนะคะสำหรับพี่ๆท่านแรกนะคะที่สั่งนะคะ กับกวางนะคะ พี่ๆค่ะกวางให้เป็นพิเศษไปเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับบอนสีวันนี้นะคะ ก็จะมีราคาหลักสิบนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปพบกันต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นแรกนะคะจะเป็นองคุริมานนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ องคุริมานนะคะ กวางขอราคา 50 บาทนะคะ องคุริมานนะคะ50 บาทนะคะต้นนี้นะคะ50 บาทนะคะแล้วก็จะมีกุเปรันด้วยนะคะพี่ๆค่ะกุเปรันนะคะ มี3กระถางนะคะนี่นะคะ กุเปรันนะคะ ต้นละ40 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ต้นแรกนะคะ กุเปรันนะคะ เดี๋ยวกวางขึ้นโชว์คุณแม่ให้ดูในคลิปนะคะ อันนี้กุเปรันนะคะ40 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะก็จะเป็นกุเปรันเหมือนกันนะคะ40 บาทเท่านั้นเองนะคะ กุเปรันนะคะ40 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะ กุเปรันเช่นกันนะคะ40 บาทนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางขึ้นโชว์คุณแม่ให้ดูในคลิปนะคะ กุเปรัน40 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็น กระบี่ในร้อยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้กระบี่ในร้อยนะคะนี่นะคะ กระบี่ในร้อยนะคะ กระถางละ60 บาทนะคะ กระบี่ในร้อย60 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ กระบี่ในร้อยนะคะ60 บาทนะคะ ต้นที่3นะคะก็จะเป็นพระยาจักรีนะคะพี่ๆค่ะพระยาจักรีนะคะ ต้นนี้นะคะกวางขอราคาที่40 บาทนะคะพระยาจักรี40 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเพชรมณฑลด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบอนเก่าก่อนนะคะ เพชรมณฑลนะคะ แบบนี้นะ40 บาทนะคะ เพชรมณฑลนะคะ40 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นสีบุรีรัมย์นะคะ ส่วนมากสีบุรีรัมย์จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ สีบุรีรัมย์นะคะ กระถางนี้นะคะ สีบุรีรัมย์นะคะ60 บาทนะคะ60 บาทนะคะต้นนี้นะคะพี่ๆสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์กวางได้เลยนะคะหรือโทรแจ้งกวางได้เลยนะคะเดี๋ยวกวางขึ้นโชว์เบอร์โทรในคลิปให้นะคะพี่ๆค่ะ60 บาทนะคะสีบุรีรัมย์นะคะ ต้นที่2นะคะ สีบุรีรัมย์นะคะต้นนี้นะคะ60 บาทนะคะ60 บาทนะคะ ต้นที่3นะคะจะเป็นไซส์โตแล้วนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะคะ นี่นะคะฟอร์มแบบนี้เลยนะคะสีบุรีรัมย์นะคะกระถางนี้กวางขอราคา90 บาทนะคะ เพราะน้องไซส์โตแล้วนะคะพี่ๆค่ะ90 บาทนะคะ สีบุรีรัมย์นะคะค่ะต้นต่อมานะคะจะเป็นสีมหาโพธิ์นะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะคะกวางขอราคา50 บาทนะคะต้นที่1นะคะสีมหาโพธิ์นะคะ กระถางละ50 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะ สีมหาโพธิ์นะคะ50 บาทนะคะ ต้นที่3นะคะ จะเป็นสีมหาโพธิ์เหมือนกันนะคะ50 บาท50 บาทนะคะพี่ๆค่ะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นนารีบูรพานะคะพี่ๆค่ะนารีบูรพานะคะ แบบนี้เลยนะคะ นารีบูรพานะคะกวางขอราคา40 บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ40 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะ40 บาทเท่านั้นเองนะคะนารีบูรพานะคะเดี๋ยวกวางขึ้นโชว์คุณแม่ให้ในคลิป ทุกต้นเลยนะคะพี่ๆค่ะต้นต่อมาจะเป็นสีกาญจนานะคะเจน1นะคะพี่ๆค่ะ มีทั้งหมด5กระถางนะคะ สีกาญจนานะคะกระถางละ40 บาทนะคะต้นที่1นะคะ40 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะอันนี้จะมี2ต้นใน1กระถางนะคะ40 บาทนะคะต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะหนูให้30 บาทนะคะสีกาญจนานะคะหลอดใหม่กำลังจะขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกวางขึ้นโชว์คุณแม่ให้ในคลิปนะคะ ต้นที่4นะคะ40 บาทนะคะ ต้นที่4 40 บาทนะคะสีกาญจนานะคะ ต้นที่5นะคะ40 บาทนะคะสีกาญจนาเจน1นะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็นคุ้มเก้านะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นบอนที่สวยมากๆเลยนะคะกวางเพิ่งปล่อยใน EP นี้นะคะ คุ้มเก้านะคะเป็นบอนโบราณนะคะเดี๋ยวกวางขึ้นโชว์คุณแม่ให้ในคลิปนะคะ กระถางละ90 บาทนะคะอันนี้ต้นที่1นะคะ ต้นที่1นะคะ90 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะพี่ๆค่ะ 90 บาทนะคะจะเป็นบอนโบราณนะคะเดี๋ยวขึ้นโชว์คุณแม่ให้ในคลิปนะคะ กระถางที่3นะคะ90 บาทนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับบอนสีต้นต่อไปกันเลยนะคะต้นต่อมานะคะพี่ๆค่ะก็จะเป็น บอนแบบ บอนสีนะคะที่มีชื่อ ใหม่มาหน่อยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นเทพ เทวฤทธิ์นะคะพี่ๆค่ะเทพเทวฤทธิ์นะคะของกวางมีหลายกระถางนะคะพี่ๆค่ะ มีหลายต้นนะพี่ๆถ้าเกิดว่าชอบนะคะสีสวยมากๆเลยนะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะหนูให้ราคา40 บาทนะคะกวางให้ราคา40 บาทนะคะพี่ๆค่ะ40 บาทนะคะมีหลายกระถางนะคะพี่ๆสามารถทักเข้ามาที่เบอร์ไลน์ที่กวางขึ้นโชว์ให้ได้เลยนะคะต้นต่อมานะคะจะเป็น9ทับนะคะ9ทับนะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคา60 บาทเท่านั้นเองนะคะ60 บาทนะคะ9ทับนะคะพี่ๆค่ะ60 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นเพชรจรัสแสงนะคะพี่ๆค่ะเพชรจรัสแสงนะคะมีหนูเจอแค่2กระถางนะคะแต่ว่ามีเยอะอยู่นะคะต้นนี้นะคะเพชรจรัสแสงนะคะกวางให้ราคา50 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะต้นที่1นะคะ50 บาทนะคะพี่ๆค่ะเพชรจรัสแสงนะคะ ต้นที่2นะคะ50 บาทเช่นกันนะคะสวยสวยนะคะต้นนี้นะคะ50 บาทนะคะเพชรจรัสแสงนะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นเดือนมกราคมนะคะพี่ๆค่ะ มี2กระถางนะคะมีพี่กับน้องนะคะพี่ๆค่ะ เดือนมกราคมนะคะกำลังสวยเลยนะคะพี่ๆเดือนมกราคมต้นนี้นะคะกวางขอราคา60 บาทนะคะ60 บาทนะคะเดือนมกราคมนะคะต้นที่1นะคะ ต้นน้องนะคะหนูขอราคา30 บาทแล้วกันนะคะเดือนมกราคมนะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นเทพ เทวาสุวรรณนะคะเทวาสุวรรณนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะเหมือน EP ก่อนๆกวางพาชมแล้วทีนี้น้องยังไม่ป้ายนะคะพี่ๆค่ะอันนี้น้องป้ายมาแล้วนะคะ เทวาสุวรรณนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะคะกวางให้ราคา60 บาทนะคะ เทวาสุวรรณ60 บาทนะคะต้นที่1นะคะเดี๋ยวกวางขึ้นโชว์คุณแม่เต็มฟอร์มให้ดูนะคะในคลิปนะคะ60 บาทนะคะต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ นี่นะคะ60 บาทนะคะพี่ๆค่ะ60 บาทนะคะต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะนี่หลอดใหม่ขึ้นมากำลังป้ายสวยเลยนะคะพี่ๆค่ะต้นที่3ก็60 บาทนะคะเทวาสุวรรณนี่กวางมีจำนวนเยอะอยู่นะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้เยอะก็ทักไลน์กวางมาได้เลยนะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็นในเหมือนกับว่าบอนกาบนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ เผื่อพี่ๆอยากได้นะคะเป็นกาบแบบนี้นะ ลูกไม้นะคะ ราคา39 บาทนะคะกวางให้ราคาพิเศษเลยนะคะ39 บาทนะคะจะเป็นลูกไม้นะคะเหมือนจะเป็นกาบนะคะพี่ๆค่ะอย่างนี้นะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะบอนกาบนะคะต้นต่อมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่สิทธิ์นะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่สิทธิ์นะคะ นี่นะคะ หลวงปู่สิทธิ์แบบนี้นะ หนูให้ราคาต้นละ40 บาทเท่านั้นเองนะคะ หลวงปู่สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวขึ้นโชว์คุณแม่เต็มฟอร์มให้ดูในคลิปนะคะ ต้นละ40 บาทนะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ หลวงปู่สิทธิ์นะคะ40 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ แข้งน้องก็จะเป็นแบบ อย่างนี้นะคะ พี่ๆค่ะอย่างนี้นะ40 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ ต้นที่1นะคะกวางขอราคา50 บาทนะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ มี2กระถางนะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะ50 บาทนะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ อันนี้ต้นที่2นะคะ พี่ๆค่ะนี่นะคะ50 บาทนะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ พี่ๆค่ะ เกาะเกร็ดแบบนี้นะ พี่ๆค่ะเผื่อพี่ๆชอบนะคะกวางให้ราคาเกาะเกร็ดต้นนี้นะคะ ราคา50 บาทเท่านั้นเองนะคะ50 บาทนะคะ เดี๋ยวเอาไปลุ้นนะคะพี่ๆค่ะ แต่ว่าน้องมีด่างออกมาแล้วนะคะเกาะเกร็ดนะคะ50 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็น ลูกไม้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะ ต้นนี้กวางขอราคา70 บาทนะคะ เป็นลูกไม้สีแดงนะคะ อันนี้กวางไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นลูกอะไรนะคะ ถ้าพี่ๆชอบนะคะ พี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ พี่ๆขาค่ะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขาจะเป็นโวเคโนนะคะ น้องเป็นหน้าแบบนี้นะโวเคโนนะคะ พี่ๆขากวางขอราคา50 บาทค่ะ โวเคโนนะคะ50 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นมณีมรกตนะคะ พี่ๆขาด่างๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆมณีมรกตนะคะ หนูให้ราคา50 บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะ
นะคะจะเป็นนะคะ
50บาทกำเนิดพลอยนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางขึ้นโชว์ คุณแม่ให้ในคลิปนะคะ ว่าเต็มฟอร์มเป็นยังไงนะคะ อันนี้กำเนิดพลอยนะคะกวางขอราคาที่60 บาทนะคะกำเนิดพลอยนะคะ ต้นที่1นะคะ60 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่2นะคะ60 บาทนะคะกำเนิดพลอยนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นลูกไม้นะคะที่สวนคุณกวางนะคะพี่ๆค่ะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวกวางขึ้นโชว์คุณแม่เต็มฟอร์ม ให้ชมนะคะในคลิปนะคะ ต้นนี้นะคะ ลูกไม้นะคะไซส์โตแล้วนะคะกวางขอราคาที่70 บาทนะคะ70 บาทนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ต้นที่1นะคะ70 บาทต้นที่1นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ต้นที่2นะคะพี่ๆขานี่เลยนะคะ70 บาทนะคะพี่ๆขา70 บาทนะคะ น้องมีตำหนิที่ใบนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหนูตัดออกให้นะคะ70 บาทนะคะ จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขา ต้นต่อมานะคะก็จะเป็น ลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะอันนี้น่าสวยมากๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะลูกไม้ต้นนี้นะคะ ราคา39บาทนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ39บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นลูกไม้แบบหน้าแบบนี้นะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ39บาทนะคะ39บาทเท่านั้นเองนะคะต้นต่อมาก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะอย่างนี้นะ ลูกไม้แบบนี้นะคะกำลังแบบเปิดหน้ามาสวยเลยนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะ ต้นนี้กวางขอราคา40บาทนะคะพี่ๆค่ะต้นต่อมาเลยนะคะต้นนี้จะเป็นแบบสวยนะคะ สีสวยหวานๆแบบนี้นะคะฉ่ำๆแบบนี้นะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะกวางขอราคา90บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับ EP นี้นะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะสั่งซื้อต้นไม้ครบราคา300บาทขึ้นไปนะคะกวางจะแถมนี้เลยนะคะ มณีล้อมเพชรลุ้นนะคะแบบนี้ให้ทุกต้นทุกกล่องนะคะทุกบ้านนะคะที่มียอดสั่งซื้อ300ขึ้นไปนะคะพี่ๆขาเป็นการขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนกวางนะคะสำหรับ EP นี้นะคะกวางต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะสวัสดีค่ะ